สีนะ
ซึ่งถ้าใครดูคลิปพี่หรั่งเรียกเป็นสองสีได้เลยไหม
ใช่ครับ เป็นสองสีครับพยายามจะแบ่งปันกัน
นี่ฮะ อันนี้น้องกี่เดือนแล้วครับ
ที่ท้องสวย ขนแน่นแก้มมาคอกเดียวกันนะคู่นี้แต่ว่าบางคนจะเรียก
ฮะ
silver ก็ได้นะ
ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพวกผมอีกแล้วนะฮะนายโดนี่ทางช่อง Dony Bmy ในรายการเที่ยวตลาดสัตว์เลี้ยงวันนี้อยู่ที่ตลาดนัดจตุจักรโซนสัตว์เลี้ยงเหมือนเดิมนะฮะ ผมจะพาเพื่อนๆไปอัปเดตราคาสัตว์เลี้ยงอีกชนิดหนึ่งที่เราไม่ได้อัปเดตมานานพอสมควรแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปที่ร้านพี่หรั่งเพื่อนๆคงรู้นะฮะว่าไปอัปเดตราคาแมวนะฮะ สำหรับ ร้านพี่หรั่งจะมีอะไรให้เราดูแล้วก็มีโปรโมชั่นอะไรท้ายปีเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
แบ่งปันให้กันได้ทุกตัวเหมือนเดิมนะครับ
เนี่ยเราอยู่ที่ร้านพี่หรั่งพี่หรั่งสวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
ไม่ได้อัปเดตราคานานเลย
ได้เลยได้เลยมาอัปเดตได้เลย
วันนี้มีอะไรให้เพื่อนๆ
โอ้ เยอะเหมือนเดิม
FC ได้ดูว่ายังไงบ้างมีโปรโมชั่นอะไรพี่หรั่งโซโล่เลยผมบอกไว้ก่อน
เหมือนเดิม ครับ
พี่หรั่งบอกเกริ่นผมแล้วว่าปลายปีเนี่ย จะมีโปรโมชั่นหรือว่าอะไรเนี่ยต้อง
ใช่ โปรโมชั่นให้
เพื่อนๆดูวิดีโอแล้วก็ลองมาถามพี่หรั่งนะซึ่งตั้งแต่วันนี้ไปถึงปลายปีเนี่ยมีโปรโมชั่นให้ดู
ครับผม ครับผมจะมีโปรโมชั่นแบ่งปันให้กันนะครับ
ยังไง อ่ะเดี๋ยวให้พี่หรั่งโซโล่เลยมาอย่างนี้ตัวนี้คืออะไรเนี่ย
ตัวนี้ก็คืออ๋อเป็นMunchkin Miniature
Munchkin Miniature
นะครับ ก็จะมีทั้งตาสีเดียวแล้วก็ตาสองสีนะ
ซึ่ งถ้าใครดูคลิปพี่หรั่ง Munchkin Miniature ก็จะเป็นที่ยอดนิยมและก็
ครับ ใช่
มีมาตลอดที่ร้านพี่หรั่ง
ใช่ ผมจะเพาะไว้เยอะ
อ่าฮะ
ส่วนอาทิตย์นี้จะมีตาสองสีสองตัวนะครับ ก็คือตัวนี้ตัวเมียนะครับ ส่วนอีกคอกหนึ่งจะอยู่ข้างล่างนี้นะครับนะ
นี่
ก็จะเป็นตัวผู้
เป็นคนละข้อกันใช่ไหม
คนละข้อกันครับ ตัวนี้จะโตกว่าอายุเยอะกว่า
อันนี้กี่เดือนแล้วครับ
ตัวนี้อายุก็อยู่ที่55 วัน ส่วนตัวเมียนี่อายุ48 วัน
อืม
นะครับ
เนี่ย
ก็
ก็ราคา
ราคาจะอยู่ที่ตัวละ6,800แต่วันนี้ใครชอบก็ลด1,000ครับ
รู้ล่าง
เหลือ5,800
ตั้งแต่วันนี้นะ
ครับ เป็นของขวัญปีใหม่ให้กัน
ฮะแล้วใครมาหลังจากนี้ก็มาคุยโปรโมชั่นกับพี่หรั่งเนี่ยผมให้ดูอันนี้น้องเขา
นะครับ ใช่ครับ ครับผม สีตาจะชัดทุกตัวนะ
ตาสีฟ้าเลยนะฮะเนี่ยเพื่อนๆเนี่ย
ฟ้าข้างหนึ่งครับ อีกข้างหนึ่งอมเขียว
อมเขียวๆอันนี้เขาเรียกเป็นสองสีได้เลยไหม
ๆใช่ครับ เป็นสองสีครับ
นี่ อันนี้คือราคาเท่าไหร่นะ
จาก 6,800 เหลือ 5,800
เหลือ 5,800 นะฮะเพื่อนๆ Munchkin Miniature
ครับผม ใช่ครับ
แล้วนี่คืออีกคอกหนึ่ง
อีกห้องหนึ่งก็ตาชัดเหมือนกันครับ
โอ้ สองสีเหมือนกันนะฮะนี่เพื่อนๆสีฟ้ากับสีอะไรอะ
ใช่ก็ชัดๆเหมือนกัน สีก็เป็นเหลืองอมเขียวนะครับ
โอ้เพื่อนๆนี่แล้วก็สีขาวอย่างนี้ครับบริสุทธิ์
ครับผม
ผุดพองนี่ก็เหมือนกัน
ส่วนตาสีเดียวอันนี้ก็จะถูกลงไปอีกนะ จาก 4,800 ลด 1,100 เหมือนกันเหลือ 3,800
นี่เพื่อนๆนิสัยของน้องเขาเป็นยังไงบ้างเนี่ยมินิเอท
สวยๆเลยนะครับ ฟอร์มสวยเลย ก็จะเป็นแมวที่เลี้ยงง่ายนะครับ เลี้ยงง่ายดูแลง่าย
อ่าฮะ
เข้ากับแมวอื่นได้ดี เป็นแมวที่มีโลกส่วนรวมสูง แล้วก็เสียงร้องเบา
อ่าฮะ อ่าฮะ
เสียงร้องเขาจะเบานะครับ
แล้วเห็นน้องเขาขนยาวถ้าบรรยากาศบ้านเราหน้าลงหน้าร้อนนี่ต้องมีอยู่ได้ใช่ไหม
อยู่ได้อยู่ได้ครับ บางคนเลี้ยงขนยาวก็ได้นะครับ
อ่าฮะอยู่ในอุณหภูมิห้องของเราเลย
ใช่ใช่อุณหภูมิห้องปกติ ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบแอร์ตลอด 24 ไม่ต้องนะครับ
อ่าฮะ
ก็ถือว่าเป็นแมวที่ดูแลง่ายสายพันธุ์หนึ่งนะฮะ
สีขาว
ใช่ครับ
อันนี้เป็นสีของเขาเลยใช่ไหมครับ
สีของเขาเลยนะครับ
นี่ดูสวยงามมากขาวอย่างนี้เลยนะ
ครับ ครับ แล้วแมวพันธุ์นี้นิสัยก็จะชอบนั่งสองขาไง
แล้ว ดู
ไม่ว่าจะขาสั้นขายาวก็จะเป็นนิสัยคล้ายๆกัน ก็คือจะชอบนั่งสองขา นั่งสองขาได้นาน
เนี่ยเหมาะกับเพื่อนๆที่อยากเอาไปให้
ไปฝึกได้
ไปฝึกแล้วให้น้องเป็นเพื่อนเนี่ยแล้วก็เล่นกับน้องเนี่ยดู
ใช่ครับ
จะมีความสุขขนาดไหนดีน้องแมวเรายืนเป็นสองขาอย่างนี้ดูฮะ
ใช่เขาจะฝึกง่าย
แล้วเรื่องอาหารการกินเขาอะครับพี่นะ
อาหารการกินของผมก็จะยืนพื้นอยู่แค่3อย่างนะ คืออาหารเม็ด โรเย่นนะครับ โรเย่นสูตรแม่และเด็กนะครับ แล้วก็เนื้ออกไก่ต้มนะครับ แล้วก็เป็นวิตามินเสริมไลซีนนะครับ
อืม
3อย่างนี้พอแล้วครับ
อืม
สำหรับน้องๆบางคนบอกว่า ถ้าจะให้กินอาหารเปียก หรืออาหารซองนะครับ ยี่ห้อโดยทั่วไปจะต้องดูนะ เรื่องของ ดูที่ซองนะ ว่าอายุเหมาะกับแมวไหมนะครับ แล้วก็ให้ระวังเรื่องของสารกันบูดกับสารปรุงแต่ง ในตัวอาหารเปียกนั้นนะครับ
อืม สำหรับน้องแมว
มื้อแรกควรให้กินน้อยๆ แล้วลองดู 3-4 ชั่วโมง
ว่าน้องจะมียังไง
ถ้ามีอาการเอฟเฟกต์ประเภทท้องเสีย หรืออาเจียนอันนี้ต้องหยุดเลยนะครับ หยุดเลยอย่าให้ซ้ำนะ เพราะถ้าให้ซ้ำจะเป็นปัญหาต่อระบบย่อยของน้องแมวนะ
เนี่ย ซึ่งปัญหาตรงนี้จะหมดไปถ้าเพื่อนๆมาซื้อที่ร้านพี่หลังเพราะพี่หลังจะบริการ
ใช่
ก่อนขายหลังขายสามารถปรึกษาได้
ครับ ปรึกษาได้ตลอดนะครับ 24 ชั่วโมงด้วยเหมือนเดิมบางคนทักผมมาจะรู้ตี
อ่าฮะ
3ตี 4ผมก็ตอบถ้าผมยังไม่หลับ
อ่า อ่าฮะ
นะผมตอบหมดนะครับ
เนี่ยฮะ
แต่จะมีบางช่วงถ้าเกิดว่า
เนี่ย
สัญญาณเน็ตไม่ดีบางทีมาขึ้นที่ผมช้าหน่อยอะไรเงี้ยนะต้องขออภัยนิดนึงนะครับ
อ่า อันนี้
เพราะช่วงนี้ก็จะมีน้องๆทักมาเยอะนะ
อันนี้คือ Munchkin Miniature สีขาวซึ่งมีเยอะมาก
ครับผม ใช่ใช่ผมจะชอบสีขาว
เนี่ยฮะ ตอนนี้เยอะมากถ้าเพื่อนๆ
แล้วก็เพาะไว้เยอะนะ
อยากได้มาดูนะฮะเนี่ยตาสองสีตาสีเดียว
ใช่ครับ
นี่ไอ้สีฟ้าและอีกข้างหนึ่งเขาเรียกสีอะไรมรกต
สีเขียวใช่ บางคนก็เรียกมรกตบางคนก็บางตัวก็จะออกเป็นสีเหลืองเลยก็มีนะครับ
เนี่ย มีทั้
สีเหลืองก็มีส้มก็มีออกเขียวก็มี
งน้องตัวผู้ตัวเมียนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
มาที่ร้านพี่หลังได้ดู
ของผมจะมีไม่ขาดนะครับ ก็จะเพาะไว้เรื่อยๆ เพราะผมชอบเขาน่ารักไงฮะแล้วก็เป็นแมวที่โตมาก็ไม่ดุนะครับ
อ่า ฮะ
ไม่ดุเป็นแมวไม่ก้าวร้าวนะครับวันนี้ก่อนลูก
อ่าฮะ แหมสวัสดี
วันนี้สวยๆก่อนดีมาก
ดู นี่คือความสุขครับนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปดู
ดีมาก ครับผม
อีกวันนี้มีเยอะมากปลายปีเนี่ยที่ร้านพี่หลังผมให้ดูเลย
เยอะเยอะ ใช่ช่วงนี้ผสมไปเยอะก็จะออกเยอะหน่อย
มีออกเยอะมากมีทั้งตัวเล็กมีทั้งวัยรุ่นมีเยอะเลยเอ้
ใช่มีหลายรุ่น มีหลายรุ่น
ยนี่คืออะไรเนี่ย
ตัวนี้จะเป็น Munchkin British ครับ
มันกินบิติสซึ่งคือยังไงครับ
ครับผม ก็พ่อเขาก็จะเป็นตัวนี้นะครับ
อ๋อนี่คือพ่อเขา
ตัวนี้พ่อเขาขาสั้นนะ ส่วนแม่เขาจะเป็น
อ่าฮะ
British ขนยาว
แล้วออกมาเป็นขาสั้นไหม
เป็นแบบนี้ครับ ก็ข้อนี้มีมา4ตัวลูกค้าแย่งไป3แล้วครับเหลือตัวสุดท้ายครับ
อันนี้ขาสั้นขายาวแต่ดูโครงสร้างเขาไป
ขายาวครับ ครับ สวยครับ
ได้พ่อเขาเยอะหน่อยนะฮะดูขา
ดื้อหน่อย ใช่ครับ
อาจจะ
ขาก็ไม่ถึงกับยาวมากนะครับ แต่ผมตีว่ายาวแล้วกัน
โอเค
ตีว่ายาวไป
อย่างนี้เกรดนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
วันนี้ก็จัดโปรเหมือนกันจาก 4,800 นะ ก็ลด1,100เหลือ 3,800
นี่ครับเพื่อนๆ 3,800 ผมมอ
ครับ ถ้าผมลดผมจะลดประมาณตัวละพันทุกตัวนะครับ
นี่สวยงามเลยฮะเนี่ย
ผมจะลดให้เป็นพันทุกตัวเลยครับพยายามจะแบ่งปันกัน
นี่ฮะ อันนี้น้องกี่เดือนแล้วครับ
นะครับ อายุตัวนี้50วัน
50 วัน
ใช่ครับ
อีกไม่อีก10 วันก็
อีก 10วันค่อยทำวัคซีนเข็มแรก
ฮะ
ครับ
นี่
ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ผมอาจจะทำวัคซีนให้น้องแมวน้อยหน่อย เพราะว่าคุณหมอเขาทักมาว่าถ้าอากาศเปลี่ยนอย่าเพิ่งทำ
อ่า
เพราะว่าเดี๋ยวเวลา วัคซีนพอเราทำแล้วน้องแมวทุกตัวจะต้องใช้ความอบอุ่นนะครับในการสร้างภูมิ
อ่า
ถ้าเกิดไปอยู่ในที่ที่เย็นมากๆ
อ่า
การสร้างภูมิมันจะเกิดความยากลำบาก
ไม่สมบูรณ์
มันก็จะอาจจะภูมิขึ้นไม่ดี เพราะฉะนั้นถ้าซื้อไปแล้วไปพักให้ได้อายุ
อ่า
หรือว่าให้พักจนคุ้นเคยกับบ้านใหม่ แล้วค่อยทำวัคซีนภูมิจะขึ้นดีกว่า
อ่า
นะฮะภูมิจะขึ้นดีกว่า
นี่
เพราะอันนี้หมอเขาแนะนำมานะครับ
อันนี้เฉพาะหน้าหนาวนะ
เฉพาะหน้าหนาวหน้าหนาวที่อากาศที่เย็นกระทันหันนะ
โอเค เนี่ยแล้วเพื่อนๆก็ไม่ต้องยุ่งไม่ต้องกลัวว่าจะยุ่งยากมาที่ร้านพี่หลังเหมือนเดิมพี่หลังก็จะบอก
ครับ ก็จะอธิบาย
รายละเอียดอีกทีหนึ่ง
ครับผม
นี่
จะอธิบายเยอะมากนะครับ อธิบายให้เข้าใจเลยนะครับนะ
พอพี่หลังเป็นคนรักแมวนะ แกอยู่กับแมวนะตั้งแต่วัยรุ่นเลยผมพูดง่ายๆฮะตั้งแต่ 10 กว่าๆเนี่ยแหละอายุเนี่ย
ใช่ครับเลี้ยงแมวมาตั้งแต่เด็ก
ฮะ
ส่วนตัวนี้เป็น Siberian Forest นะครับนะ
นี่
ตัวนี้
เดี๋ยวก่อนมี FC ผมถาม
ครับผม
Siberian Forest ไม่ลดแล้วใช่ไหมผมบอก
ไม่ลดไม่ลด
ไม่ลดนะครับเหตุผลก็คือ
ครับ
อันนี้เป็นคอกของฟาร์มของเพื่อนพี่หลัง
ของเพื่อนเพาะ
ซึ่ง แบ่งมาในราคา 6,800 เนี่ย
ครับ
มันก็เกินราคา
เพื่อให้เด็กๆที่เป็นภูมิแพ้ได้เลี้ยงแมวแค่นั้นเลย
เกินราคาดูอ่ะมา Siberian Forest ว่าไง
ครับ ครับ ตัวนี้ฟอร์มสวย ขนแน่นแก้มมานะครับขนหน้าอกขนหลังคอมาแน่นแล้วนะครับดูง่ายแล้วครับแต่อายุน้อยนะ
อ่ะฮะ กี่เดือนนะฮะ
ตัวนี้เขาก็เพิ่งจะอายุ50 วันเอง
50 วันเอง
ใช่ครับแต่ฟอร์มเขาใหญ่
ดูโครงสร้างเอง
คือเขามีมา2ตัวแต่อีกตัวหนึ่งเล็กกว่านี้ ครับตัวไหนสวยผมก็จะบอกสวยเลยนะก็จะให้ดูเปรียบเทียบ
เนี่ยฮะ นี่ Siberian Forest เนี่ยเหมาะกับ ที่บ้านที่ภูมิแพ้ขนสัตว์นะฮะเพราะเขาอ่ะขนของเขาอ่ะจะไม่มีเอนไซม์ที่ทำให้ไม่แพ้ใช่ไหม
ใช่ครับไม่มีสารก่อภูมิแพ้
อ่าฮะ
น้องอ่ะเป็นตัวผู้ทั้งคู่นะแต่ว่าตัวนี้ใหญ่มาก
อ่าฮะ ดูโครงสร้างตัวนี้
ถ้าตัวฟอร์มตัวนี้จะเล็กกว่าคอกเดียวกัน
เนี่ยเพื่อนๆ
ครับอันนี้เราก็ตรงไปตรงมาเนาะเพราะว่าแมวบางตัวคอกเดียวกันจริงแต่มันจะมีตัวที่กินเก่งกับกินไม่ค่อยเก่ง
แต่ราคา เท่ากันนะ
ราคาเท่ากันครับ
โอเคอันนี้บอก FC ก่อนว่า Siberian Forest เนี่ยเป็นแมวที่โครงสร้างใหญ่
ใช่ครับ
แล้วก็มันเป็นแมวไซบีเรียนอะที่มาจากรัสเซีย
รัสเซีย
นะฮะ
เป็นแมวป่าหิมะของรัสเซีย
ฮะแล้วก็ขนของเขาเนี่ยจะไม่มีเอนไซม์ที่ทำให้ภูมิแพ้
ใช่
เหมาะกับบ้านที่ต้องการเลี้ยงแมวแต่ภูมิแพ้ก็แนะนำนี้นะฮะราคา
ใช่เป็นภูมิแพ้เลี้ยงได้ครับ ครับ
6,800 นะฮะเพื่อนๆเนี่ย
6,800 ทุกตัวครับ
ขอซึ่งเป็นแมวอีกสายพันธุ์หนึ่งที่มีมาตลอดที่ร้านพี่หลังนะ
ครับผมครับผม
ตั้งแต่ที่ผมถ่ายมีมาตลอด
แต่จะมีช่วงที่มีเยอะแล้วก็มีน้อยหรืออาจจะบางช่วงไม่มีก็เป็นไปได้นะครับไม่ใช่ว่ามีทุกอาทิตย์นะ
แต่ก็คือ ฮะ
ครับ
นี่ฮะดูโครงสร้าง
ส่วน2ตัวนี้เป็นสีค่อนข้างจะทันสมัยนะเป็นสีบู
เขาซี่บูใช่ไหมเนี่ย
นะครับสีบูเป็นสีที่ค่อนข้างทันสมัยใน Siberian Forest นะครับ
นี่ขนเขา
ครับ
แล้วบอกไว้ก่อน พ่อแม่เขาอ่ะ ปรับสภาพแล้วน้องๆน้องๆเกิดไทยอะไรละ
ปรับสภาพแล้วครับอยู่ ใช่อยู่เมืองไทยมาคือสายพ่อแม่พวกเขาเนี่ยอยู่เมืองไทยมาเป็น10 ปีแล้วครับ
แล้วเพื่อนๆบอกเอ๊ะขนยาวจะเลี้ยงยากไหมผมแนะนำเลยขนยาว ไม่มีอะไรที่ยากคือเพื่อนๆแค่เพื่อนๆเอาใส่ใจน้องหนึ่งเพื่อนๆก็ต้องช่วยน้องเขาหวี
ครับผม หวีขน ครับ หวีขน
วันละครั้งก็ได้
หรือถ้าใครไม่ค่อยมีเวลาก็แนะนำให้ตัดขนทำทรงนะครับเดี๋ยวนี้ก็
มันมี
มีทรงขนแมวแปลกๆสวยๆหลายทรงนะครับ
แล้วส่วนอุณหภูมิหน้าร้อนหรือว่าอะไรไม่ต้องห่วงน้องเขาอยู่ได้ในอุณหภูมิปกติของประเทศเรา
ครับ ใช่ของบ้านเราเลย
แค่เปิดพัดลมช่วยเขาก็ว่าไป
ช่วยเขาใช่ครับแต่ตอนเด็กๆอย่าเพิ่งไปเปิดพัดลมจ่อนะเพราะว่าแมวทุกตัวในวัยเด็กถ้าเราเปิดพัดลมจ่อเขาเนี่ยน้ำตาเขาจะขับมาเยอะเพราะตาเขาจะแห้ง ถ้าพัดลมอ่ะแนะนำให้เปิดขึ้นสูงๆหน่อยแล้วส่ายไปมาให้ระบายพออย่าไปจ่อนะครับเพราะแมวทุกตัวเวลาโดนลมจ่อเขาจะไม่ค่อยมีความสุขนะครับโดยธรรมชาติแมวอ่ะ
คือให้ระบาย นี่คือ Siberian Forest ราคา
ครับผม
เท่ากันตลอดทุกคลิป
ทุกคลิปครับ
6,800นะฮะ
เท่ากันทุกตัวและอาทิตย์นี้ได้มาแค่2ตัวเองนะ
เนี่ยฮะ
อาทิตย์นี้ก็คือได้มาแค่นี้เลยนะครับ2ตัวนะครับ
เนี่ยใครอยากได้แมวขนยาวที่มีโครงสร้างใหญ่
ค่อนข้างใหญ่
ผมแนะนำ
ครับผม
Siberian Forest นะฮะ
แล้วขนเขาจะแน่นฝอยละเอียดนะครับกันหิมะประมาณว่าเอาไว้กันหิมะ นะฮะ
นี่ ดูได้ครับดูไหม
ดูได้นะชอบตัวไหนบอกได้
ให้พี่หลังให้ ตาสองสีด้วยครับ ดูก่อนได้ครับ เนี่ย ผมบอกว่าสวยนะครับมันกินมินิเอทเดี๋ยวโชว์
มีไหมมีตัวไหนที่สนใจไหมเอาออกมาดูได้
เดี๋ยวเอาตัวนี้ก็ได้อ่ะ
ตัวนี้ตัวผู้ อายุตัวนี้50 วัน
นี่
ครับอีก10 วันค่อยทำวัคซีนเข็มแรก
เนี่ยให้พี่หลังดูอีกรอบ
สวยเลยหล่อเลยนะตัวผู้เป็นตัวผู้ที่หล่อมากและตัวใหญ่มากนะอุ้มดูได้นะแน่นปักเลยครับ
ตัวผู้ ตัวเมียก็มีนะในข้อครับ
ตัวนี้แน่นเป็นลูกหมีเลยครับ
เนี่ยฮะสวยงาม
แน่นปักเลยครับ
นี่ผมให้ดู
ตาสวยด้วยครับชัดเจนครับ
นี่ฮะความน่ารัก
สีตานี่คือโดดเด่นเลยแล้ววันนี้นะได้ส่วนลด1,000นะจาก 6,800 เหลือ 5,800 นะพี่นะ
เนี่ยเป็นไง
เป็นราคาโปรโมชั่นกันแบบชัดเจนนะครับ เพราะก่อนหน้านี้จะไม่ได้ลดนะจะยืนเนี่ยหวัดดีก่อนลูกเขาหวัดดีเก่งตัวนี้
<laughs> ดู
จริงๆเขาหวัดดีเก่งมากสองมือหวัดดีสวยๆก่อนมันกิ้นจะเป็นแมวที่ชอบนั่งสองขาแล้วก็สวัสดีจะไม่เหมือนพันธุ์อื่น
น่ารักมาก
มันกิ้นมิวนิเอต พ่อเขาเป็นแมวขาสั้น ไม่ใช่ แต่ต้นสายเขาเป็นเปอร์เซียผสมกับขาสั้นมาตั้งแต่อดีตแล้วแล้วก็มีชื่อใหม่ชื่อสายพันธุ์ใหม่ว่ามิวนีเอต
ขนเขาก็จะยาวไม่เยอะ
ครับ
ดูแลง่าย
ก็ถือว่าสวยนะครับตัวนี้ถือว่าสวยเลยนะครับฟอร์มดีสีสวย เลี้ยงง่ายนะครับเลี้ยงง่าย
น้องเอ้ยดูโครงสร้างเนี่ย
เป็นแมวน่าเลี้ยงครับผมแนะนำเลยเพราะพันธุ์นี้เป็นพันธุ์ที่ผมหลงไหลมาเรียกว่า10 กว่าปีหลังเนี่ยผมเพาะมันกินเยอะ เพราะว่าเขาน่ารักเขาไม่ก้าวร้าว ไม่ใช่ครับมันกินเหมือนกัน คนละชุดกับชุดนี้ผมจะแยกชุดไว้ให้ดู ชุดนี้ก็จะมีตัวเมียตาสองสีตัวหนึ่งเนี่ยตัวนี้ตัวเมียนะ ตัวเมียตาสองสีส่วนตัวนี้ตัวผู้ตาสองสี
สวยงาม เนี่ยฮะนี่คือที่ร้านพี่แมว
ครับผม
นี่ เพื่อนๆมานะฮะ
หวัดดีก่อนเร็วพี่จะไปแล้วหวัดดีจ้า
มันกินเดี๋ยว ดูความสวยงาม เนี่ย
หวัดดีก่อนหวัดดีจ้า
นี่
หวัดดีจ้า
นี่ เนี่ยฮะ
หวัดดีจ้าหวัดดีจ้า
นี่คือเพื่ อนๆมาที่ร้านพี่หลังเนี่ยเพื่อนๆอยากดูตัวไหนก็บอกพี่หลังมาคุยได้ฮะ
ครับ มาคุยได้เลยนะครับแล้วก็แบ่งปันกันได้ทุกตัวแหละเหมือนเดิม คนเลี้ยงแมวรักแมวด้วยกันเราเหมือนพี่น้องกันอยู่แล้วนะครับ
โอเคครับ เนี่ย
ส่วนใครที่ จะซื้อแมวผมหรือไม่ซื้อแมวผมแต่อยากปรึกษาผมก็ได้เลยนะปรึกษาได้นะครับ
มาได้เลยครับ นี่เดี๋ยวก่อน
ครับ
อันนี้ผมเองขัดใจมาประมาณครึ่งปีแล้ว
ว่า
อาบังกับเอวา มันพยายามจะขึ้นแต่อาบังเนี่ยผมดูแล้วมันไม่เป็นแน่เลยต้องช่วยเขายังไง
อ๋อ ช่วยไม่ได้
ไม่ได้เลยเหรอ
ช่วยไม่ได้แมวนี่ต้องปล่อยให้เขาเรียนรู้จากประสบการณ์เขาเองไม่เหมือนน้องหมาถ้าน้องหมาช่วยได้นะแต่แมวช่วยไม่ได้เลย
เหรอ เนี่ยคือผมขัดใจมาครึ่งปีแล้วอาบังเนี่ย
ครับ คือถ้าแมวอ่ะช่วยไม่ได้เลยครับ
ขึ้น
ต้องปล่อยเขาให้เขาเรียนรู้โดยธรรมชาติ
เขาขึ้นนะ
ครับ
ขึ้นข้างหลังแต่เขาอ่ะจะอยู่ตรงกลางหลังของตัวเมียหรือไอวา
ใช่แต่อันเนี้ยข้อเคล็ดลับนะง่ายๆก่อนแมวบางตัวผมเคยมี เวลาขึ้นผสมตัวเมียไม่เป็นไม่ตรงอาจจะเป็นเพราะของตัวเมียตรงบริเวณใกล้อวัยวะเขามีขนปกคลุมเราอาจจะตัดขน
อ๋อ
ช่วยได้นะครับตัดขนช่วงนั้นของเขาเวลาเขาขึ้นปุ๊บ
คือรอบ
ใช่ตัดรอบๆอวัยวะเขา เพราะเวลาแมวเนี่ยอวัยวะเขาจะสัมผัสกับความอบอุ่นนะถ้ามีขนบางทีเขาก็เลยทำให้เขาไปในทิศทางที่ผิด
และขนของตัว
แต่ถ้าตัดขนตัวเมียสั้นบางทีอาจจะง่ายขึ้น
และขนของตัวเมียเนี่ย หลุดลุ่ยเยอะเลย
ใช่ใช่ใช่ตัวผู้เวลาคาบคอปุ๊บขาหลังเขาก็จะป่าย
อ่า
จะเหยียบหลังตัวเมียก็อาจจะมีขนติดปลายเท้าตัวผู้
อ่าฮะ
ก็จะทำให้ขนเนี่ยหลุดเป็นกระจุกกระจุกได้
ผมเนี่ยก็เลยเอ๊ะจะเก็บคำถามนี้มาถามพี่หลังว่าขัดใจ
ครับ
<coughs> คือสงสารหนึ่งสงสารเอวาตัวเมียแล้วก็สงสารมันด้วยซึ่งมันเหมือนอ่ะ ไม่สมบูรณ์อ่ะ
ใช่อยากจะได้แต่ไม่ได้
<laughs> อัน
เข้าใจเขาแหละเข้าใจเขา
นี้ช่วยไม่ได้ใช่ไหมแต่เขา
ครับก็ ง่ายๆก่อนลองตัดขนตรงบริเวณอวัยวะของตัวเมียก่อนให้โล่งๆให้โล่งๆ
อ่าฮะ
เผื่อโล่งๆปุ๊บการจับโฟกัสตัวผู้จะง่ายขึ้น
อ่า
ก็ช่วยได้นะบางตัวแค่ตัดขนปุ๊บได้กันเลย
สำหรับแมวขนยาวใช่ไหม
ใช่ใช่สำหรับแมวขนยาว
แมวขนสั้น ขนยาวแมวขนสั้นก็
ใช่
มันเขาอันนี้อยู่แล้ว
ไม่ต้องอะไร
เข้าใจแล้ว
ถ้าแมวขนสั้นคือไม่ต้องยุ่งกับเขา
ผมก็สงสารแมวผมทั้งตัวผู้ตัวเมียเนี่ยไม่
ผมเคยมีเคสแบบนี้เคยมี
<laughs> จะหัวเราะก็ไม่เนี่ยมันก็ขึ้นนะแต่มันพยายามขึ้น
ใช่ใช่ เขาจะเกาะขึ้นมั่งบิดซ้ายบิดขวาหาโฟกัส
แต่มันก็เหมือนไม่สมบูรณ์
ใช่เขายังไม่เก่งบางทีเกิดขึ้นจากแมวหนุ่มๆอาจจะยังไม่เก่ง
โอเค โอเคโอเค แต่เขาก็จะ
เขาจะพัฒนาเขาเอง
พัฒนา โอเคเข้าใจจะได้ไม่กังวล
ครับ เขาพัฒนาเขาเองได้
เนี่ยฮะนี่ก็คือเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่ง
ครับ
ผมก็ถามพี่หลังอยู่บ่อยๆแล้ว <laughs> แล้วมา
นั่นแหละเขาพัฒนาเขาได้
เราไปต่อเนี่ยเมื่อกี้
ได้
Siberian Forest แล้วมีอะไรอีก เนี่ยฮะมาฮะ
อันนี้จะให้ดูนะครับ Munchkin British คอกเดียวกันนะคู่นี้แต่ว่าถ้าเป็นมีน้องๆก็ถามผมบอกว่า ตัวที่เป็นขาสั้น โดยธรรมชาติเขาจะโตกว่าขายาวหรือไม่
อืม
ไม่นะครับ ใครเพาะแมวขาสั้นจะรู้ เวลาเขาโตเนี่ย ตัวขายาวจะโตเร็วกว่า
อือฮึ
โตเร็วกว่าขาสั้นนะครับ เป็นธรรมชาตินะ
อือฮึ ครับ
แต่ความแข็งแรงอ่ะ เท่ากัน
อ่าเนี่ยฮะ
ครับ ความแข็งแรงความอายุยืนเท่ากัน
และน้องสองตัวนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ตัวนี้อายุ50 วัน
50 วันเหมือนกันเนี่ย
ใช่ครับ
ฮะมีอันนี้เป็นตัวผู้ตัวเมียเนี่ย
ก็อันนี้ตัวเมียนะครับตัวเมีย
อ่าฮะ และนี่
นี่ก็นี่ผู้
เนี่ยฮะ
ครับ
นี่
เป็นคอกเดียวกันนะ
มาได้
เพราะฉะนั้นเวลาใครเพาะมันกินจะสังเกตได้ว่าจะมีขาสั้นขายาวขนสั้นขนยาวนี้ไม่แปลกนะครับ
ครับ
ไม่แปลกนะครับ เป็นเรื่องปกติเลย
อ่าฮะ เนี่ยฮะที่ร้านพี่หลังก็มีนะฮะ
หน้าตาสีสันก็จะไปคนละทางได้หมดนะครับ
ราคาเท่าไหร่ครับ
อันนี้ก็ถ้าเป็นขาสั้นน่ะโดยปกติผมก็จะเปิดอยู่ตัวละ12,000 แต่วันนี้ผมจัดโปรลดเหลือ 7,500ส่วนขายาวจาก
อ่า อ่า
4,800 เหลือ 3,800
อ่าฮะ
ครับ
เนี่ยฮะนี่คือความสวยความน่ารัก
ครับผม
ดูได้ครับ เนี่ยถามได้นะฮะเนี่ยเพื่อนๆผมบอกไว้ก่อนนะยิ่งใกล้ปีใหม่ยิ่งจะมีน้องๆออกมา
ใช่ฮะมาเลยครับมาแบ่งปันกัน
ให้เพื่อนๆได้เรื่องหาเยอะเลยนะฮะเนี่ยเพื่อนๆนะฮะ
มาแบ่งปันกันไปเลี้ยง
ก็เนี่ยฮะเพื่อนๆ ยังไงก็ฝากมาที่ร้านพี่หลัง
ครับผม
ไลน์ติดต่อยังไง08
0815704068
เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็น
เบอร์ผม add ไปไลน์ได้นะครับ
ก็คือเพื่อนๆง่ายๆเพื่อนๆไปบันทึกเบอร์แล้วก็มันจะขึ้นไลน์หรือว่าไปที่ไลน์แอดนะครับก็ จะขึ้นไลน์พี่หลังนะครับเนี่ยพี่หลังจะมีแมวให้อยู่เยอะเลยนะ
ครับผม Munchkin British สวยๆก็มีนะ
เนี่ย
ช่วงนี้สีออกเทาๆมาแรงนะ
สีเขาเป็นสีอะไรครับพี่หลัง
ก็จะเป็นสี blue ขาวเขาเรียก สี blue bicolor
อื
นะครับ
ม
เป็นสี blue ที่มีสีขาว แซมๆบางคนจะเรียก silver ก็ได้นะ silver blue อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ
ใช่มันออกจะอ่อนกว่านะฮะพี่หลัง
ใช่มันจะมีเหมือนเป็นลายลายไฮไลท์แล้วก็มีแต้มสีขาวนะครับ
นี่ฮะสวยงาม เนี่ยน้องยื
Munchkin British เห็นไหม
นสองขาได้ด้วยครับ
สัญลักษณ์ของแมวพันธุ์นี้เป็นเอกลักษณ์ดีกว่าใช้คำว่าเอกลักษณ์
นะฮะ อ่าฮะ
แมวพันธุ์นี้เขานั่งสองขายืนสองขาได้เก่งมาก
อ่าฮะ
ครับเป็นธรรมชาติเลยนะครับ
อย่างนี้ก็มีอยู่ที่ร้านพี่หลัง
ใช่มีตลอด
นะฮะ
ครับมีตลอดเพราะปีนี้ผมก็จะเพาะเยอะหน่อยนะครับ Munchkin British ก็จะเพาะด้วยความชอบส่วนตัว
อ่าฮะ อ่า
นะก็จะเพาะเยอะ breed ออกมาเยอะหน่อยแล้วก็มาแบ่งปันเพราะว่า
อ่าฮะ
เวลาเขาโตเขาน่ารัก
อ่าฮะ
ลูกค้าที่ได้ไปก็มักจะแบบประทับใจอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเค
เราก็จะมาแบ่งปันกัน
นี่ฮะ เนี่ยที่ร้านพี่หลังก็จะมีมาอย่างเงี้ยไปยังไงวันนี้
โอเคครับผม
ก็ขอขอบคุณพี่หลัง
ได้ครับ ยังไงก็ฝากน้องๆเพื่อนๆพี่ๆนะถ้าชอบก็แวะมาครับผม
โอเค
ของดีมีมาแบ่งปันกันทุกเสาร์อาทิตย์
หรือไม่ก็จะโทรถามหรือว่าอะไรก็เพื่อนๆลองถามดูนะฮะ
นะครับ ได้เลยได้เลย ครับผม
ยังไง
โทรถามกันได้ปรึกษากันได้ครับผม
ขอบคุณ โอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับผมครับ
ครับเป็นไงบ้างฮะเพื่อนๆได้อัปเดตราคาที่ร้านพี่หรั่งนะฮะก็เพื่อนๆมาที่ร้านพี่หรั่งช่วงนี้อากาศดีลองมาดูแมวน้องแมวที่ร้านแกจะมีหลากหลายนะฮะเพื่อนๆลองมาถามถ้าไม่มีก็เพื่อนๆลองสอบถามเผื่อแกจะหาได้ยังไง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้านะฮะ